อืม
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
คุณเบียร์เนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือห้องเช่าชำระแค้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องนี้ได้รับฟังมาจากพี่คนหนึ่งตอนที่ไปเที่ยวกับแฟนครับแต่ก็ไปเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจนทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อสิบแปดปีที่แล้วคุณเบียร์มาพร้อมกับเรื่องสิบแปดปีในความทรงจำมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณเบียร์กันเลยครับสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีครับพี่แซค
หลับไปยังเนี่ย
ยังไม่หลับครับ
สุดยอด
อรุณสวัสดิ์ครับพี่
อรุณสวัสดิ์ต้องใช้คำว่าอรุณสวัสดิ์แล้ว ตี
ฮะ
ตีห้ายี่สิบสี่นาทีสายที่แปด
ครับ
อ่าวันนี้เรื่องยาวๆทุกเรื่อง สะ
ครับก็
สะใจคน
ของผมก็ประมาณสองชั่วโมงครับพี่แจ็ค
เต็มที่เลยจบเที่ยงไป
<laughs>
สะใจคนชอบฟังเรื่องยาวๆจบเช้าๆนี่อันนี้ตอบโจทย์เลยวันนี้
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้จะ มีหลายท่านบ่นไงอู้เดี๋ยวนี้ The Ghost Radio จบเร็วจบเร็ววันนี้เอาให้สะใจแล้วนะ อ่าไม่บ่นกันแล้วนะชาวแก๊งนะ
ครับ <chuckles>
<laughs> คุณเบียร์ เราคุยกันล่าสุดเมื่อประมาณสักเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องห้องเช่าชำระแค้นเนาะ
ครับ ใช่ครับพี่
ครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่พี่คนหนึ่งเขาไปเจอไปเจอเรื่องนี้มาตอนที่ไปเที่ยวกับแฟนแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้เมื่อสิบแปดปีที่แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
มาเล่าให้กับคุณเบียร์ฟังครับสิบแปดปีในความทรงจำเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ครับก็สวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานนะครับรวมถึง
สวัสดีครับ
แฟนๆ The Ghost ทุกคนเลยนะครับที่ยังอยู่กันถึงตอนนี้เนาะสุดยอดเลยฮะ
ครับ
เอ่อ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่พี่คนหนึ่งเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ยนะครับเขาเล่าให้ผมฟัง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่เป็นการไปเที่ยวกับ ไปเที่ยวกับแฟนแล้วไปเจอนะครับแต่มันเป็น
ครับ
เรื่องราวชีวิตของเขาเลยครับเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย
อืม
ว่าเขาไปเจอเรื่องนี้มา เอ่อพอผมตอนที่ผมได้ฟังจบแล้วเนี่ยผมรู้สึกมันมีหลากหลายอารมณ์มากนะครับในเรื่องเนี้ย แล้วก็ ตัว ตัวละครทั้งหมดในเรื่องนี้นะครับผมขออนุญาต ใช้นามสมมุตินะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนที่ผมเล่าให้ทีมงานฟังนะครับพี่แจ็ค ผมเล่าไปแล้วก็ลองลองซ้อมเล่าหลายครั้งแล้วมันไม่ค่อยโอเคครับถ้าเล่าแบบเป็นเรื่องราวของพี่เขาอะ
อืม
ผมก็เลยจะขอแบบสวมบทบาทเป็นตัวพี่เขาไปเลย
เล่าแทนเขาไปเลย
ใช่ครับเอาตัวเองเนี่ย
แต่ไม่ใช่เรื่องของเรานะต้องบอกงี้ก่อนนะต้องบอกคุณผู้ชมผู้ฟังก่อนนะ
ไม่ใช่ครับ
อ่าโอเค
ครับ อ่าเอาเป็นเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ได้ครับสมมุติว่าเป็นเรื่องของคุณเบียร์จบ
ครับ ใช่ครับ
เออ
ก็ เริ่มเลยนะครับพี่ย้อนไปเมื่อประมาณ
ครับผม
สิบแปดปีที่แล้วครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นนักศึกษาจบใหม่ ไฟแรงนะครับแล้วก็ เป็นเป็นคนที่มีโปรไฟล์ค่อนข้างดีมีผลการเรียนที่ดีแล้วก็มีที่ทำงานรองรับ
อืม
อยู่พร้อมแล้วนะครับหลังจากจบเนี่ย ก็ตอนนั้นเนี่ยผมคบกับแฟนคนหนึ่งมาห้าปี
อืม
เราก็มีมีแผนกันว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเนี่ย เราก็จะแต่งงานกัน
อืม
ทุกอย่างมันมันสดใสครับ